ซีอ่ะ ฝั่งข้างใน
อืม อันนี้ตำ
อ๋อ
อันนี้ตำไก่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค ไก่ ไก่จะอยู่ยังไงไม่รู้ นะ <chuckles>
ระดับมืออาชีพมันเป็นน้ำตาล
บางทีเราทำเยอะๆมันก็
เด็กยุค ใช่เข้าใจเข้าใจ
มันก็เราทำแค่นี้มันก็มันก็หลายหลายอย่างพอแล้วแต่ไปทำเพิ่มอีกมันก็เหนื่อย
ครับ
เด็กยุคเก้าศูนย์ต้องเคยได้กิน <chuckles>
เออ ๆใช่ ต้องเคยได้กินนะ <chuckles> เพราะตั้งแต่เด็กกินประจำครับ
แต่ก่อนเราซัปพอร์ตขายตามบ้าน
เมื่อก่อนคนมามาเยอะใช่ไหม
อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
ช่วงนั้นมาเยอะใช่ไหม
อะไรนะ
คนมาขาย
อ๋อ ใช่ ใช่ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ ช่วงนั้นก็คือคนขายแบบนี้เยอะนะครับ
ค่ารถ
เป็นรถน่ะเป็น
ค่าไม่
อา
ค่ารถ
รถด้วย
ใช่ครับ
สามบาท
ครับ
สามบาทแล้วมันก็ห้าบาท
ใช่ครับ
สองแถว
ใช่ ใช่ครับ ช่วงนาน
เดี๋ยวนี้ก็
ใช
แล้วครับนานแล้วครับ ตอน
นั่นแหละ
่
เด็ก ๆเลยครับ
เดี๋ยวนี้ก็สิบบาท
ใช่ครับ
เราซึมสมัยสามบาทนะ
ใช่ครับ
สิบบาทก็สิบบาทก็ไม่ไม่มีนะครับวันธรรมดารถนะ
ครับ
สองแถว
อ่านี่ตีนไก่
ต้องจะมีวันวันธรรมดาไอ้รถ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 ไปมารับโรงเรียนอ่ะเขาถึงจะวิ่งพวกทำงานพวกอะไรอ่ะเราที่เขาไม่ทำงานเขาก็ไม่ได้วิ่ง
อืม
วิ่งไปขนาดไปทางโน้นอ่ะ วิ่งไปเอาคิวเฉยๆทางไปคลองแงะไปทางโน้นอ่ะ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
น้ำตาลปั้น
เออน้ำตาลปั้น
น้ำตาลปั้นเออ น้ำตาลปั้น
เขาทำจากข้าวนั่นแหละมันหวานน้ำตาลก็เลยบอกน้ำตาล
อ๋อ ครับ
อันนี้แหละที่เขาทำตังทำตังเมสวน ไก่มี
อ่
อ๋อ
ยังเดือ
า อ๋อ
เราขายมันเน้นแบบว่ามันไม่ทำไว้นาน วันต่อวัน
อืม
เออ
อ๋อ ครับ
ไม่เกินไม่เกินคืนนึงอ่ะประมาณสองวัน
ครับ
วันนึงก็คืนนึงแหละกับขายหมด ทำกันตอนเย็นตอนเช้ามาขายก็หมดแล้วก็ทำต่อไว้
อืม
พอเราไปตั้งไฟเราไปปั้นมันก็ไม่ทันขาย
อืมใช่บางทีคนมาเยอะใช่ไหมครับ
ก็ต้องปั้นไว้ก่อน
อืม
บางทีแป๊บเดียวมันก็หมด
มันใช้เวลา
ใช่ อืม ใช่ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละวัน
ถ้ามันขายได้นะถ้าขายไม่ได้ก็
งานฝีมือ
บางทีสองวันก็มีบางตัวนะ
อ๋อ
อันนี้ไก่โต้ ยังเดือย ไก่เป็นปีแล้วกันนี้ออกเดือยยาว
<chuckles> อ๋อครับ ครับ
ไก่ชวนไก่ชวน
ใช่ ๆ
ก็ยังไม่ออกเดือยยังไม่แก่ยังไม่ถึงปี
<chuckles>
<laughs>
ขนาดเราทำปลาเห็นไหมแบบนี้ข้างล่างข้างบนเห็นไหม
ครับ
เด็กว่าอะไรอ่ะปลามีขาเหรอวะ
อืม
ปลาไม่ <laughs>
<chuckles>
เด็กบางคนไม่เห็นปลาใช่ไหมกินอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
กินไก่อย่างเดียวไม่เห็นตัวมันตัวมันเป็น
ใช่ บางทีเขามาแบบเนื้อไปแล้ว แล่มาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ตำมาเรียบร้อยแล้ว
ทอดมาเรียบร้อยอ่ะไก่
ใช่ครับ พร้อมกินแล้ว <chuckles>
นั่นแหละเค เอฟ ซี เด็กอยู่บ้านออกมาก็กินเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะเด็กถ้าเด็กเป็นบุตรบ้านๆนั้นอ่ะเขาจะรู้
ครับ
จะมาเล่นกันอยู่แบบนั้น ชนกันอยู่แบบนั้น ชุมชนอย่างอย่างพานดำตรงเนี้ยเด็กมันจะเล่นไก่
ครับ
แถวเก้าเส้ง สงขลาก็เล่น ชุมชน จับไก่ชนกันพาไปเล่น
อืม
ถ้าเป็นชุมชนมันมันจะเด็กมันจะรู้จักไก่ถ้าไม่ชุมชนก็ไม่เห็น
อืม
เพราะอยู่ในบ้านมันไม่ออก
ครับ อ อันนี้ก็คือแบบลุงขายมากี่ปีแล้วนะครับ? อืม
อันนี้ยี่สิบปีแล้วครับยี่สิบกว่าแล้ว
โอ้โฮ
ยี่สิบถึงสามสิบ
อ๋อ ก็คืออายุรุ่นผมอะแหละ <laughs> ถ้า สามสิบ อายุรุ่นผมแล้ว <chuckles>
ก็เป็นสว สวยังไม่เต็มตัว
<chuckles> <chuckles>
อย่ารีบก่อน
อีกสักสี่ห้าปีก็สวเต็มตัว
อย่ารีบ <chuckles>
ครับ
เท่าไหร่สวนี่
หกสิบเนี่ยนะ
หกสิบ ไหมครับ?
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ใช่ไหม
อ้า
โอ้
ยังแข็งแรงอยู่
ไอ้หกสิบเนี้ยกำลังตัวเองยังเป็นหนุ่มกระจุกกระจุก
เออเขาว่าเป็น
อื
อยู่นะ
หนุ่มอยู่นะ
ม ยังเป็นหนุ่มอยู่ใช่ไหม?
คนมัก
เออหกสิบสองหกสิบสามยังแต่งเมียอยู่
ใช่ครับ <chuckles>
มันยังไม่แก่นะเขาเรียกว่าหนุ่ม
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ หนุ่ม หนุ่มยังมีพลังอยู่ครับ
นั่นแหละ แล้วเจ็ดสิบแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว อืม
เจ็ดสิบบางคนยังลอยอยู่นะ
ใช่ ๆ ยังคนยังฟิตอยู่ ฟิตปั๋ง <chuckles>
เออ เมียอยู่บ้านก็เฉยทางนี้เอาแล้ว
<chuckles>
เพื่อนเราบางทีเจ็ดสิบสองเรายังไม่ถึงเจ็ดสิบเอาก็ยังมีเมียเลย
<chuckles>
ตายเลย เจอสาวมามาเที่ยวมาเที่ยวเรา ตายเลยเราไปเที่ยวด้วย
<chuckles>
ไปไปไปกลับบ้านที่เรา มาดูอะไรไปอะไรนานๆนี่ไปไปไปแม่ธุระเสร็จแล้วไปไปวะ
<chuckles>
แม่มันจะปั้มเมืองวัน
<chuckles>
พอเด็กมาหาอะไรยิกเลย
อืม
เจ็ดสิบกว่าแล้วนะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้วแต่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ปั๊มไม่รอดแล้ว
<chuckles>
กินน้ำยากินน้ำยาน้ำยาขวด
ครับ <chuckles>
รู้จักไหมน้ำยาขวด
เออ มันคืออะไรอะครับ?
เป็นสีเขียวๆดำๆหน่อย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
คนกินกันทั่วภาคใต้
เป็น เป็นแวก
ถ้าปัจจุบันขวดยี่สิบบาทได้ไหม
เกี่ยวกับ
อ๋อไม่รู้
ยาอะไรน้ำท่อม อ๋อ คือ เออ คือน้ำท่อมเหรอครับ อ๋อ <chuckles> ผมนึกว่ายาอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบอื่น ถ้าน้ำท่อมมันโอเค <chuckles> ถ้าแถวภาคใต้เยอะ <chuckles>
มันกินมันก็สู้ซ่าดีเลย
อา นั่นเสร็จแล้ว
เออแต่เราไม่เยอะเราไม่อยากกิน ถ้ามาทำมาทำเองกินถ้าคนอื่นทำให้ไม่กิน
อืม อ๋อ
ทำไมอ่ะมันจะใส่อะไรมั่งรู้ไหม
ใช่ ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างใช่ไหมครับ?
เอออาจจะห้าคูณร้อยหกคูณร้อยเจ็ดคูณร้อยก็ว่าไปอ่ะ
นั่นเลย ใช่ ใช่ครับ
ไม่รู้มันจะใส่อะไรไปก็ปล่อยมาไกลมันกินเข้าไปตาเติมบางทีประสาทเสียเลย
ใช่ครับ
เป็นเบาหวานขึ้นเลยแกลุก
อันนี้ก็คือเขารอให้มันแห้งก่อนใช่ไหม?
แห้ง
อ๋อ
ครับไอ้ลุงที่เราพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละแกกินกระต้มพอกินกินมาไปร้านบางทีกินมา
อ๋อ
ถ้ากินพอดีมันก็ดีแหละครับถ้ากินเกินมันไม่ดี
อืม
กินพอเป็นยาบางทีเรายังกินซื้อพวกชาเขียวมากินเลย
อ๋อ ครับ
กินอาทิตย์หนึ่งกินสักครั้งสองครั้งขวดสองขวด
ครับ
เราไปซื้ออย่างอื่นกินไม่ทัน
<chuckles>
ทำไมกินชาเขียวรู้ไหม
อันนี้ อันนี้ตอนแรกผมเข้าใจว่า เอ่อ ลุงจะหมายถึงว่า
เป็นยา
กินชาเขียวเพราะอะไรอ่ะ
เป็นแบบ เป็น
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ
เราไม่กินเราไม่รู้
เออ เพราะผมนี่ไม่ค่อยได้กินเท่าไรครับ ชาเขียวอะไร เนี่ย ให้มีพลังอย่างงั้นน่ะครับ
เป็นยา
อ๋อเป็นยา
ยา
เพราะปกติการกินชาเขียวแบบชาเย็น ชาเขียวเย็น อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบปั่นอะไรเงี้ย
ชาเขียวแบบไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ๋อ
มันอาจจะใส่กระอื่นก็ได้อาจจะเป็นอะไรรู้ไหม
อะไรนะครับ?
อาจจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้
อ๋อ น้ำอื่นใช่ไหมครับ?
เออแต่ก็ไม่ดี
อืม
พอมันไม่ใส่น้ำตาลมันก็ก็ดีไปประมาณหนึ่งแต่น้ำตาลก็ไม่ดี
ใช่ครับ
ถ้าน้ำตาลที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบน้ำตาลทรายขาวเนี่ยมันก็กินได้แต่เป็นน้ำตาลอย่างอื่น
อืม อืม
น้ำตาลอะไรรู้ไหมน้ำตาลกลูโคส
อืม
น้ำตาลเทียม
อ๋อ ครับ
เหมือนกับนมเทียมอะไรแบบนี้
ครับ
นมเทียมก็ทำจากเนยจากอะไรยังไม่ผสมกันอ่ะ
ครับ
เหมือนกันในน้ำน้ำไอ้ขนมสดอ่ะก็พวกนี้เหมือนกันอันเดียวกันเลยทำนมสดอ่ะ
อืม ครับ
ไอ้พวกนมข้นนมอะไรพวกนี้นั่นแหละ
ก็ตอนแรกนึกว่า
เมื่อก่อนเราบางทีเรากินกินเมื่อก่อนมันก็ดีโอ้พอพักหนึ่ง
เอ่อลุงหมายถึง Viagra อะไรเงี้ย <chuckles> นึกว่าตอนแรก
ใจคิดว่านะ
เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าลุงหมายถึงว่าลุง Viagra อะไรเงี้ย ตอนแรกที่ ที่พูด เอ่อ น้ำเขียว ๆ อะไร ผมก็เพราะว่าก็ไม่เคยกินไง
เปลี่ยนเป็นเรื่องเร็ว
<chuckles> เพราะผมไม่เคยกิน ก็เลยงงว่าอืม
นึกไม่ออกเลยว่าเป็นใบกระท่อมใช่ไหม
ใช่ครับ นึกไม่ออกว่าลุงจะ หมายถึงใบกระท่อม
ถ้าใบเขียวมันไปเคี้ยวไม่เป็นไร
<chuckles>
เป็นยา
ใช่ครับ เป็นยาอย่างงั้นเลย
เออน้ำบางทีเขาทำให้ใช่ไหมบางทีซื้อตามบางทีตั้งตั้งไอ้ถังแดงถังสีเขียวใช่ไหม
ครับ
พวกถังไอ้สองพันเวลาเราซื้อถังสองพันพวกนั้นอ่ะมันจะใหญ่ใช่ไหมเอาไปแก้น้ำแข็งอยู่ตรงนั้นแหละตั้งไว้อ่ะมันคล้ายๆนะแล้วถังใหญ่ใช่ไหมเขาก็รู้ว่าเป็นไอ้นั้นไม่ใช่ถังน้ำอย่างอื่นมันเป็นถังน้ำแข็งอย่างอื่นไว้ขายใช่ไหมแต่เขาไปซื้อเป็นขวดมา
ครับ <chuckles> ครับ ครับ เออ <chuckles>
เห็นไหมเขามาดื่มกันดื่มกันทั่วทั่วไปเลยเนี่ยหมดแล้ว
แต่อะไรก็ได้ครับ โอเคครับ
โอเคจ่ายตัง
นี้นะโอเค
จะแห้งแล้ว
ค์
ยี่สิบ บาท อันนี้เท่าไรครับ ยี่สิบ ใช่ไหมโอเคครับผม
ยี่สิบ
ยี่สิบ บาท
มังกรก็สวย
นี่ของเขายังหลาย หลายแบบเลย
ไว้กินพรุ่งนี้
ได้อยู่ได้บางทีเราเราไปทำพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ว่าจะไป
ลิงตกปลา หัวใจกุหลาบ
นัดหมูแล่กับไปลงนัดหมูแล่
ไก่ ม้าช้าง
ตอนเช้าไปไม่ไม่ทันตื่นไม่ไหว
นางเงือก ผีเสื้อ
วันนี้เหมือนลุงก็กลับดึกเลยนะ
ครับก็เล่นเล่นกว่านั้นแหละครับบางทีเราตื่นสายบางทีตอนเช้าไม่ออกไปไงถ้าเราตื่นเช้าออกไปขายนัดใช่ไหม
โอเค
อ๋อข้างล่างมันเป็นไฟเหรอคะเห็นน้ำตาลมันร้อน
มีนัดนำหมวยเช้า นัด นัดบางกลับมีไฟกับ
อ๋อ
ผมรู้ไฟก็จะดับแล้วมั้ง
นี่อ๋อนี่มัน
ไฟแก้ดับแล้ว
อ๋อ มีไฟข้างล่างด้วยเหรอครับอ๋อ
เป็นทานค่ะไม่งั้นมันก่อไม่ได้เอ้ยมันปั้นไม่ได้
อ๋อเป็นถ่านข้างล่าง
ของมันหมด
เออมันจะร้อนนิ่มๆหน่อยไฟไม่หมดไม่แรงแล้วนี่พอมือ
อืม อ๋อ ครับ
แบบย่าง
ไฟหมดก็เก็บร้าน
เหลือย่างย่างไข่พอสุก
อ๋อ
แต่อะไรอาศัยเป็นชั่วโมง
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม